สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เราจะพามา ดูธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติของ ธารน้ำนะฮะธารน้ำไหลนะครับ ที่เราสามารถพบได้ทั่วไปนะครับ อันนี้เป็น ตีนดอยนะครับธารน้ำตีนดอย มีจิงโจ้น้ำด้วย นะฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตรงนี้จะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างนะครับ มีน้องปูน้องปลาน้องกุ้งน้องหอยไหมฮะ เรื่องของเรื่องนะครับ พาคุณออยนะครับ คุณออยคนท้องนะ เนื่องจากคนท้องเบื่อครับ เบื่อการอยู่บ้านครับ อุดอู้ แล้วจริงๆพวกผมเป็นคนที่ชอบ เที่ยวธรรมชาติกันอยู่แล้วนะฮะครอบครัวออยช็อปเราเนี่ย เราก็เลย ผ่านมาเจอแหล่งน้ำไหลนะครับ เป็นตีนดอยนะ ไม่ต้องเข้าปงเข้าป่าอะไรลึกมากครับ นี่ไกลถนนใหญ่ นะ ไกลถนนใหญ่ นะครับ เอาพอหอมปากหอมคอครับ ให้คุณออยได้ผ่อนคลายจิตใจนะครับ เราก็เลยถือโอกาสมา ทำคลิปตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่เรามีสวิงอันเล็กๆแว่ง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 นี่สวิงตกไอสำหรับบ่อตกกุ้ง นะครับ ดูซิว่ามีปลาอะไรมั่งปีก่อนมาผมเจอปลาก้างนะปลาก้างสีสวยมากนะฮะ อันนี้ทางน้ำมันไหลเอื่อยแต่ไม่รู้เจอตัวอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวไปดูกัน จนยืดออก แห่ เดี๋ยวผมจะลองช้อนนะครับ จะลองช้อนใต้โขดหินนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเจออะไรไหม ครับ ลองช้อนสุ่มๆไปฮะ ลองช้อนไป เจอแต่ทรายครับ อันนี้เราเจอนะฮะ เราเจอ ใยแมงมุมนะครับ แต่ยังไม่รู้แมงมุมอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็นแมงมุมนุ่งซิ่นหรือเปล่า เราเจอเหยื่อของเขาครับ นี่โดนใยแมงมุมพัน นายจะตายแล้วนะฮะ ดูแล้วแห้งเหลือเกิน ตัวเจ้าของยายก็ไปไหนเราก็ไม่รู้น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ผมอาจจะมองไม่เห็น เวลาถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหรือว่าน้องๆหนูๆเดิน ที่ริมทางนะครับธารน้ำนะ ระวังนะฮะลักษณะที่เป็น โขดหินนะครับ มันอาจจะมีสาหร่ายนะครับหรือว่า มีตะไคร่น้ำแบบนี้นะฮะขึ้นก่อนนะฮะ มันจะมีความลื่นนะครับระวังด้วย บางทีถ้าเราเหยียบไปนะครับอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะ บางทีก็เป็นอุบัติเหตุที่ ทำให้ร้ายแรงอยู่เหมือนกันครับเวลาเราเข้าป่าลึกๆแล้วเรามาพลาดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยจะก่อปัญหาให้กับทางคณะได้ครับ เนาะยังไงก็ระวังด้วยนะครับมันลื่นมากจริงๆครับ เราอาจจะลื่นไปเหยียบโขดหินนะฮะแล้วก็ หลังเราอาจจะขมำนะครับท้ายทอยเราอาจจะฟาดกับศีรษะของหินก้อนอื่นที่อยู่ข้างหลังเราได้นะ โปรดใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินตามธารน้ำหรือว่าเดินไต่ขึ้นน้ำตกนะ เพื่อนๆครับ สัตว์อย่างแมงมุมน้ำนะฮะ มีด้วยกันหลายที่เลยนะครับเรียกว่า อยู่ตลอดทางนะครับแล้วก็มีอยู่ทั่ว ภูมิภาคของประเทศเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำห้วยหนองคลองบึงนะครับแม้แต่ทางน้ำไหลอย่างนี้นะฮะเขาก็อยู่เห็นไหมฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับพยายามกระโดดไล่ทวนน้ำเป็นแถวๆไปเลย สัตว์พวกนี้เป็นห่วงโซ่อาหารแรกนะครับ เนาะก็จะถูกนกถูก สิ่งมีชีวิตอื่นกินอีกทีนะครับถูกปลาเนาะกินกันอีกทีนะครับ ถ้าในวงการเหยื่อปลอมหรือวงการตกปลาเนี่ยก็จะมี การทำเหยื่อปลอมเป็นลักษณะนี้นะครับประเภทเหยื่อไฟหรือเหยื่อผิวน้ำนะครับก็จำลองมาจากธรรมชาตินะครับ ใครที่ไม่ใช่คนตกปลาก็งดดราม่านะครับอันนี้เป็นการให้ความรู้เพิ่มเติมนะ ครับผม ตอนนี้ก็เดินมาเจอต้นกล้วยนะครับกอกล้วยนะ เพื่อนๆครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า กล้วยที่อยู่ตามป่าหรือว่าตามธรรมชาตินะครับ ตามน้ำตกนะหรือว่าเขาเรียกกันกล้วยป่าเนี่ยมันจะ ต้นเล็กๆเนี่ยฮะดูลักษณะ นะฮะมือผมอุ้มได้เลยนะฮะ ดูต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่ก็ใหญ่แค่นี้เองครับ ใหญ่แค่นี้เอง นะครับผมจะใช้อันนี้วัดนะฮะกะโดยประมาณนะครับลำต้นก็จะแค่ประมาณนี้เองฮะ นะครับ ต้นกล้วยพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้ากล้วยป่านะรสชาติเขาจะฝาดๆแล้วก็เนื้อน้อยนิดนึงนะครับผลของเขานะลักษณะจะคล้ายๆกล้วยเล็บมือนางนะครับแล้วก็ การที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเม็ดนะครับมีเม็ดแข็งๆกลมๆเล็กๆนะฮะ มันก็ไม่ได้อิ่มหรอกครับแต่ว่า ตามป่าตามเขาบางคนเขาก็กินประทังชีวิตกันครับหรือว่าเราสามารถกินได้ตั้งแต่ตอนยังไม่สุกนะครับโดยการเอาไปต้มหรือเอาไปแกงนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆหลงป่านะครับแล้วก็สิ่งที่เจอกล้วยต้นเนี้ยคุณกินได้แน่ๆเลยครับไม่ใช่ผลนะ แต่เป็นกินลำต้นเขาครับ กินลำต้นฮะ ในส่วนของหยวกกล้วยนะครับ นะฮะเอากาบกล้วยออกไปครับ เอาพวกกาบกล้วยออกไปปอกไปเรื่อยๆฮะจนเจอ เนื้อสีขาวๆนะครับเอาอันนั้นแหละฮะไปต้มนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรา มีแผลในกระเพาะนะครับ นะฮะมีการปวดท้องนะครับ เราสามารถ ลองน้ำจากต้นกล้วยนะครับเอามาดื่มได้นะฮะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการนี้นะครับรวมถึงการหาน้ำเนี่ย เราสามารถปาดต้นกล้วยไปแล้วก็ลองน้ำจากเขานะครับ เพื่อกินได้นะครับก็จะเป็นน้ำที่ถือว่าสะอาดในระดับหนึ่งนะครับ เนาะ ดังนั้นเวลาเราเข้าป่านะครับการที่เราไปเจอ กล้วยนะครับกล้วยป่าเนี่ยก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่าเราก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การรอดนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นตัว หยวกกล้วยนะฮะ หรือว่าตัวการกล้วยเนี่ยทุกอย่างเราสามารถเอาเขานะครับลักษณะเขาจะเป็นเส้นใยนะฮะ เนี่ยฮะลักษณะเขาจะเป็นเส้นใยนะนี่ นะครับ นี่ทำให้ดู นั่นนะฮะ ลักษณะเขาจะเป็นเส้นใยนะครับเราเอาตัวนี้ครับมาสานเป็นเชือกได้ครับ ถ้าคุณมีเครื่องมือนะฮะประเภทเชือกเท่ากับว่าคุณเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการอยู่รอด ในป่านะครับเพราะว่าคุณสามารถใช้เชือกทำมันเป็นเชือก ทำมันเป็นเชือกคอยมัดคอยอะไรเราจะทำหอกสักอันเราก็ต้องใช้เชือกเราจะทำธนูเราก็ต้องใช้เชือกไม่ว่าจะเป็นการสร้างที่พงที่พักเราต้องใช้เชือกหมดครับดังนั้นมันเป็น สิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้กับเรานะครับการที่เรามีเชือกสามารถมัดนู่นมัดนี่นะครับโอเค อีกอย่างหนึ่งใบกล้วยนะครับ ใบกล้วยนี่ก็เป็น สิ่งที่ใช้มุงเป็นหลังคาได้นะเวลาเราทำที่พักในป่านะครับหลังคาชั่วคราวนะ แล้วก็ สามารถใช้รองเวลากินอาหารได้นะครับใช้แทนภาชนะได้นะครับสะอาดนะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ไปกันต่อ ค่อยๆเดินครับ ก็ไม่ได้ทิ้งคุณออยไปไหนนะครับเนาะ ไม่ได้ทิ้งคุณออยไปไหนคุณออยยังนั่งอยู่นั้นอยู่ครับจะไปละแวกที่เรายัง ตะโกนถึงกันถึงนะครับ เนาะ ไป ก็ส่องไปครับ บางทีก็จะมีปลาเนี่ยฮะหรือว่ามีปูอยู่ตามโขดหิน จะมีบางสิ่งมีชีวิตเพราะว่าบางทีสิ่งมีชีวิตเนี่ย พวกตัวเล็กๆที่อยู่ตามน้ำเชี่ยวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลำธารนะฮะลำธารที่น้ำไหลอย่างนี้นะฮะ หรือแม้แต่ คลองที่มีน้ำไหลหรือว่า แม่น้ำนะครับที่มีน้ำไหลเนาะพวกปลาเล็กๆปลาน้อยเนี่ยฮะเขาจะว่ายทวนน้ำครับแต่ก็จะไม่ได้ว่ายตลอดนะฮะ พอถึงเวลาเขาก็จะหาที่พักครับที่พักก็คือ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ น้ำมันไหลมาครับ ที่พักของสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นแอ่งอย่างนี้ครับ กระแสน้ำก็จะผ่านไปครับโดยที่ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่นิ่งที่สุดให้เขาได้พัก ถ้าไหวเมื่อไหร่เขาก็จะทวนกระแสน้ำไปต่อครับผม นะฮะหรือแม้แต่ น้ำไหลนะครับตรงนี้จะเป็นแอ่งลงนะฮะ ตรงนี้จะเป็นแอ่งลงมาตรงนี้ก็เป็นจุดพักจุดหนึ่งครับ เพราะบางทีถ้าเกิดว่า เราจะช้อนหรือเราจะหา สิ่งมีชีวิตเนี่ยแล้วก็ช้อนเข้าไปใต้แอ่งนะครับหรือตามนี้บางทีก็มีนะครับพวก คนพื้นที่ครับก็เขาจะใช้วิธีนะฮะในการ หาปูหาปลานะครับในการดำรงชีวิตอย่างนี้เช่นกันนะครับ เนาะ นะครับไปฮะเดี๋ยวเราไปต่อ คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นใบพลูนะครับ ใบพลูที่เรากินกับเมี่ยงคำนะครับผม อันนี้ก็เป็นหนึ่งในพืชกินได้นะครับ กินได้ครับผม สามารถใส่แกงได้นะหรือห่อผักห่อเนื้อกินก็ได้ครับแล้วก็ ต้นนี้ครับ มีผลกล้วยป่าด้วยนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะซูม ไปให้ดูนะครับต้นสูงเหลือเกิน เห็นไหมฮะ ลักษณะหวีเขานิดเดียวครับเล็กๆกินไม่ได้อิ่มหรอกครับ นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ นี่เป็นจิงโจ้น้ำนะครับแมลงน้ำ แมลงน้ำชนิดนี้จะอยู่บนผิวน้ำนะครับ เห็นไหมฮะโดดดึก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  ส่วนอันนี้น่าจะเป็นมูลของไส้เดือน นะครับเห็นไหมฮะมูล นี่เลย ผมไม่ได้เดินห่างจากคุณออยมากนะครับระยะที่เสียงพอจะส่งถึงกันนะ เวลาเราไปเที่ยวกันเราควรเอาคำนึงความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ สิ่งที่ผมเจอมาตลอดทางนะครับก็คือ มูลดินนะครับ น่าจะเป็นมูลดินของพวกไส้เดือนนะครับสัตว์ตระกูลที่อยู่ใต้ดินนะ หรือไม่ก็พวกแมงแหวกนะครับ เยอะเลยครับ เห็นไหมฮะสีจะต่างจากพื้นดินข้างนอกเลย นะครับ นี่ฮะฝั่งนี้ก็มีครับฝั่งนี้มีเห็นได้ชัดเลยฮะ เยอะมากเลยครับ นี่ครับผม เพียบเลย นะฮะ อันนี้ดินเหนียวอย่างดีนะครับเนี่ยเอา เนี่ย นี่มันเป็นแบบเป็น ดินสะอาดสะอาดเลยฮะ นะครับ ไม่มีพวกหินพวกอะไรมาปนเลยครับเอาไปปั้นเป็นงานประติมากรรมได้เลยนี่ ดินล้วนครับ สมัยก่อนเนี่ยผมไล่เก็บพวกเนี้ย แล้วผมเอาไปปั้นเป็นลูกดินอะลูกดินสำหรับยิงหนังสติ๊กอะ ครับ นี่ฮะใช้ได้เลย นะฮะ น้องๆหนูๆคนไหนเห็นดินประเภทนี้แล้วก็อยากจะ ทำการฝีมือนะฮะ ทำงานประติมากรรมเนี่ย เก็บเอาไปปั้นได้ครับ มันเป็นดินที่ไม่ได้ มีเศษไม้เศษอะไรมันเป็นดินแท้ๆเลยโดยที่ไม่มีอะไรเจือปน ครับไม่มีอะไรเจือปนนี่หมายถึงว่าไม่มีเศษแก้วเศษหินเศษอะไรให้เราต้องไปกองอีกทีนะเนี่ยปั้นได้เลย นะครับเนาะ เยี่ยมมากครับ อันนี้เป็นกลไกของธรรมชาติครับ น้ำไหลนะฮะลงมาแล้วก็น้ำ ตบออกซิเจน ลงน้ำที่ต่ำกว่านะครับก็จะมีลักษณะเป็นฟองๆอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ลักษณะฟองๆ เหมือนออกซิเจนในตู้ปลานะครับ นี่ก็เป็นระบบ เราสามารถเลียนแบบตรงนี้ฮะไปเป็นระบบกรองน้ำของตู้ปลาในตู้ได้นะครับ ทั้งกรองทั้งตบออกซิเจนลงไปเนาะ นี่ นะครับ ความน่าทึ่งของธรรมชาติครับเป็นการเพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วย น้ำก็จะไหลมาเป็นทอดๆเลยครับ สวยงามครับผม แค่ฟังเสียงน้ำตกก็เพลินแล้ว เดินมานะครับ เจอ เศษแก้วนะฮะ เจอเศษแก้วนะครับ ไอ้พวกนี้นะ ถ้าเกิดว่า คนอื่นนะฮะ เขามองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันใสเห็นไหม แล้วก็เศษแก้วบางอันเนี่ย อย่างพวก เศษเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ย มันก็จะกลมกลืนกับสีน้ำ นะครับ มันจะก็จมกลมกลืนกับสีน้ำ แล้วก็พวกสีดินพวกเนี้ย ระวังนะฮะ บาดเท้ากัน นะคะใครมาเที่ยวไอ้พวกธรรมชาติพวกนี้นะครับ รักษาธรรมชาตินะ เดี๋ยวคุณจะไม่มีให้เที่ยว นะครับ สงสารคนที่เขาต้องไปเหยียบ สงสารชาวบ้านที่เขาจะต้องใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติพวกนี้นะครับ นะฮะเราเจอเดี๋ยวเราเก็บไปทิ้งครับ แต่ว่า ให้ดีนะฮะช่วยเหลือ ช่วยรักษาธรรมชาติกันดีกว่าครับ นี่ฮะ เดินเดินอยู่เลือดท่วมได้เลยนะเนี่ยมาคมมากเลย ครับ เดี๋ยวทางเราเก็บเอาไปทิ้งครับ เพราะว่าถือว่าเราเจอ นะครับ นะช่วยกันครับ ครับ น้ำเย็นๆครับ น้ำเย็นๆ เอาเถาวัลย์ตรงนี้ล็อกไว้ นะ ฮะน้ำมันเย็นอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราเอาผลไม้หรือว่าเอาน้ำที่เราเตรียมมาลง มันจะทำให้อาหารของเรามีความเย็นไปด้วย นะฮะ พักผ่อน นะครับทานน้ำเล็กๆครับทานน้ำเล็กๆ น้ำใสสะอาดครับ น้ำจากดอย ครับทานน้ำเล็กๆครับไม่ใช่น้ำตกหวือหวาอะไรมากมายครับ แค่นี้ก็มีความสุขแล้ววันนี้ นี่ครับ บรรยากาศ นะครับ คุณออยครับ คุณออย
มีคนมองด้วย
นี่ครับ คุณคิดยังไงครับ คุณเป็นคุณท้องแต่คุณก็ยังอยากมาเที่ยวทางนี้อยู่
อ๋อ ถ้าลูกเกิดแล้วจะไม่ได้เที่ยว
คุณลูกเกิดจะไม่เที่ยวนะ มาเที่ยวก่อนนะ คือเราไม่ได้เดินกันไกลนะ เรายังมีความปลอดภัยอยู่ เราแค่อยู่แบบริมทางข้างทางเฉยๆนะ ไม่ได้เดินไปเข้าในป่าลึกดังนั้นงดดราม่านะครับ เนี่ยยังอยู่ติดถนนอยู่ นะ คือพวกผมสองคนนี่เป็นคู่ผัวเมียที่ ชอบธรรมชาติชอบอะไรอย่างเงี้ยแหละค่อยทำกันอ่ะจะชอบ
จะหาว่าจับแมงมุมน้ำเหรอ
เดี๋ยวจับแมงเดี๋ยวจะถ่ายคลิปด้วย เดี๋ยวบรรยากาศธรรมชาติครับเหมาะกับการกินข้าวคลุกปลาย่างครับ
ธรรมชาติมาก ธรรมชาติแมงวันก็ตอม
แมงวันมาตอมแล้วนี่เอากินก่อน หวานไหม
หวาน
มะม่วงแก้วขมิ้นนะครับ แช่กับลำน้ำธรรมชาติให้มีความเย็น